สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้ก็จะพามารู้จักกับเกมมือถือแนว roguelite นะครับ นั่นก็คือเกม OrderZero เกมนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ ผมก็เจอมาจากโฆษณาจากเกมอื่นอีกทีนึง แล้วก็มาลองดูกันว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรกับ OrderZero Game Review OrderZero นะครับ เป็นเกมมือถือแนว roguelite ซึ่งเกมแนวนี้ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือแนวเดินยิงที่ต้องคอยหลบกระสุนจำนวนมาก พร้อมกับฆ่าศัตรูไปด้วย โดยเมื่อผ่านด่านนะครับจะได้ความสามารถเพิ่มตามเลเวลตาม checkpoint แต่เมื่อเราตายหรือเกมจบของที่มีและเลเวลที่เก็บก็จะหายทั้งหมด ต้องเริ่มเล่นใหม่ เพียงแต่ว่าในเกมนี้นะครับก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น โดยสิ่งที่เกมเพิ่มมาจากแนว roguelite ทั่วไปก็คือ เกมได้เพิ่มระบบเลเวลผู้เล่นและของสวมใส่เข้ามา ซึ่งของพวกนี้จะไม่ reset ซึ่งถ้าเทียบกับต้นฉบับเกม roguelite ทั่วไปเมื่อเกมจบหรือตายก็ต้องนับหนึ่งใหม่ เพราะงั้นผู้เล่นทั่วไปครับสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยสิ่งที่ยังคงความเป็น roguelite ก็คือเลเวลตัวละครและ skill จะ reset เมื่อทำ mission จบ มาดูแนวการเล่นกันบ้างครับ เกมนี้ทำมาเข้าใจง่ายมาก สามารถเล่นได้ด้วยมือเดียว เพราะว่าหน้าที่ของผู้เล่นมีแค่บังคับหลบกระสุนเท่านั้นจริงๆ โดยตัวละครนะครับเมื่ออยู่เฉยๆมันก็จะยิงโจมตี ไม่มี skill ให้ใช้แค่เดินหลบไปมาเท่านั้น เมื่ออัพเลเวลเราจะได้เลือกหนึ่ง skill จาก skill ที่สุ่มมา สาม อัน และเมื่อ level up ถึงระดับหนึ่งเราก็จะได้โบนัสเลือกซ้ำอีกรอบ โดยวิธีการเล่นนะครับมีแค่นี้จริงๆ สรุปก็คือเดินหลบเลือก skill แค่นั้นนะครับ ถ้าตายก็เริ่มเล่นใหม่ หรือไม่ก็ใช้เพชรนะครับเพื่อซื้อเกิดใหม่ หรือกดดูโฆษณาครับ มาดูด้านกาชาบ้างครับ แน่นอนเมื่อเป็นเกมมือถือนะครับ มันก็หนีจากกาชาไม่ได้ โดยของที่มีให้สุ่มก็คืออุปกรณ์สวมใส่ทั่วไปนั่นเอง แต่ว่าถึงแม้เราจะไม่ได้ของดีนะครับ เราก็ยังสามารถนำของที่ซ้ำนะครับมาอัปเกรดเลือดขั้นได้ เมื่อของชิ้นเดียวเกรดเดียวกันซ้ำครบ สาม ชิ้นสามารถเลื่อนขั้นได้ ทำให้แม้เราไม่มีดวงนะครับ เราก็ยังสามารถหาของดีๆมาใส่ได้เมื่อเวลาผ่านไป นอกจากนี้เมื่อเลเวลผู้เล่นเพิ่มขึ้นเรายังต้องสุ่ม skill ด้วยครับ โดยตรงนี้สามารถใช้เงินในเกมได้ skill ที่ว่าจะมีผลกับตัวละครของเราเช่นกัน ต่อมาครับมาดูข้อเสียของเกมบ้าง อย่างที่ว่าครับเกมนี้เป็นเกมที่ดูเหมือนว่าจะอยู่ในระหว่างพัฒนา เกมไม่มีเนื้อเรื่อง intro เมื่อโหลดเข้าเกมครั้งแรกผู้เล่นจะโดนจับเข้าโหมดฝึกสอนแล้วก็เล่นจริงเลย ไม่มีบอกว่าต้องทำอะไรอัพ skill ยังไง เราต้องลองเล่นเองเท่านั้น นอกจากนี้นะครับเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยก็ยังทำได้ไม่ค่อยดี และเพราะว่ามันอยู่ระหว่างพัฒนาครับ เกมจึงเต็มไปด้วยตัวเลือกให้ดูโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพื่อกดเอา skill ใน mission กดดูเพื่อรับของรางวัลเพิ่ม แต่ถ้าไม่ชอบโฆษณานะครับ ก็มีตัวเลือกให้ซื้อแพ็คตัดโฆษณาในราคา สามร้อย บาท เพราะงั้นถ้าใครที่เล่นเกมนี้แล้วชอบก็อุดหนุนกันได้ครับ สรุปนะครับ เกมนี้เป็นแนวค่อนข้างเฉพาะทางพอควรครับ ถ้าคนชอบคงชอบเลย ไม่ชอบก็คงเกลียดไปเลย แล้วก็มันไม่มีทั้งเนื้อเรื่องและบทสนทนาใดๆทั้งสิ้น ซึ่งผมก็เข้าใจว่าเป็นเกมที่อยู่ระหว่างพัฒนา แต่ถ้าเอาไว้เล่นเพลินๆนะครับ ไม่คิดมากก็ถือว่าดีอยู่ครับ ผมเองก็เล่นไว้รำลึกสมัยเด็กๆ พวกเกมกาติอุสอะไรอย่างนั้น ว่าเล่นๆก็ปาเข้าไปเลเวลยี่สิบแปดแล้วครับ ถ้าใครสนใจก็โหลดมาลองเล่นดู เกมขนาดเล็กมากครับ แล้วก็ขอจบ Review ไว้เพียงเท่านี้ รอบหน้านะครับจะพาดูเกม roguelite ที่เพิ่งเปิดมาอีกเกมหนึ่ง หากไม่อยากพลาดนะครับ ก็กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ